ครับตอนนี้เราอยู่ที่ ชายทะเลไต้หวันนะฮะ นี่ เป็นทุ่งกังหันลมนะครับแล้วก็ ชายหาดที่เต็มไปด้วยหินสวยงามนะฮะ น้ำทะเลใสแจ๋วคลื่นลมแรงนะครับ แล้วก็ผู้คนนะครับตลอดแนวชายฝั่งเลยนะฮะเขาจะมา หาหอยหวานกันนะครับหอยหวานหอยทะเลนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับ ตลอดเลยนะครับ กับผู้คนที่เขามาหา ไปทำ กับข้าวกัน แล้วก็ที่นี่จะมีปูด้วยนะครับ ปูอ้าวเจอแล้วครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดเลย จะเพิ่งวิ่งนะจ๊ะ ไหนล่ะ นี่นะครับเห็นหรือยังครับปู ปูทะเล นี่นะครับปู ที่ทำปูดองใส่ส้มตำนี่แหละครับ ปึ๊บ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  นะฮะ อุ้ยอุ้ย โอ้ย เยอะ นี่นะ จรวดซ้อมรบเลยฮะ เยอะ ขึ้นลมทะเล ก็เย็นๆนะฮะ นี่ไงปู
อะไรจ๊ะนี่ไงนี่ไงนี่ปูเล็กปูเล็ก
นี่ลูก
แต่ปูนี่ไม่ใช่ปูนี่นี่หว่าปูที่ต้องการน่ะ ไม่ใช่ปูยิ่งรักนี่
เนี่ย เราปูตัวใหญ่ๆก็มีนะ
<laughs>
ที่เขาไปหากันอ่ะปูตัวใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ใช่ก็อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละมันขึ้นมามันก็มา
ที่ตัวใหญ่เท่ากำปั้นอ่ะ
ใช่ใช่ อันนั้นมันติดดางเขาไงดางเขาลงทะเลน่ะเห็นป่ะอวนเขาน่ะเขาใส่เอา
ไม่เห็นคนไทยเขาไปโกยในดินเด้ ในรูอ่ะ
เที่ยวเดียวนะ เดี๋ยวหัวมันเที่ยว
อ๋อนี่ไงลูกตะกัว เดี๋ยวเดินชมไปเรื่อยๆนะฮะ จะมีอะไรให้ดูมั่ง ตอนนี้น้ำลดลงมาเยอะนะฮะ ถ้าน้ำขึ้นเนี่ยจะถึงขอบแล้วนู่นนะฮะ น้ำลง โอ้ โอ้ แห่งปากอ่าว นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะฮะ ที่ทะเลไต้หวัน อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งด้านทิศตะวันตกของเกาะไต้หวันนะฮะ อาทิตย์ กำลังจะ ลับขอบฟ้า สายลมแสงแดด แห่งหาดหิน ไม่ใช่หาดทรายนะนี่หาดหิน